ถ้าเรามองภาพตัดขวางของกระดูกมนุษย์ ครับเราจะพบว่าผิวนอก เนี่ยเป็นกระดูกแข็งนะครับแล้วผิวในอยู่ตรงกลางเนี่ย มีรูๆอยู่ ภาวะกระดูกพรุนเป็นภาวะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในผู้สูงอายุ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการออกกำลังกายเพื่อชะลอภาวะกระดูกพรุน ในผู้สูงวัยครับ สวัสดีครับ เรามาทำความเข้าใจเรื่องความหนาแน่นมวลกระดูกก่อนนะครับ มวลกระดูกเราจะหนาแน่นที่สุดตอนที่เราอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีจากนั้นจะลดลงทั้งเพศหญิงเพศชายเป็นอย่างนี้หมดโดยเฉพาะเพศหญิงในวัยทองนะครับจะลดลงเร็วมากในอัตราประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆถ้าห้าปีตอนที่ท่านมีวัยทองแล้วท่านไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมวลกระดูกท่านจะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆเหลืออยู่แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การว่ายน้ำไม่ช่วยนะฮะ จากงานวิจัยบอกเราการเดินช้าๆไม่ช่วยนะครับประเด็นสำคัญคือต้องเป็นการออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนักเท่านั้นเพราะอะไรครับ เวลาที่เราลงน้ำหนักเนี่ยมันเหมือนมีแรงกดในแนวดิ่ง มวลกระดูกจะถูกสร้างให้มีความหนาแน่น เพิ่มขึ้นนะครับ งั้นการออกกำลังกายที่ดีคือต้องมีการลงน้ำหนักซึ่งท่านต้องออกกำลังกายนาน หนึ่งปีนะฮะ สามวันต่อสัปดาห์มวลกระดูกท่านถึงจะชะลอความเสื่อมได้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านหยุดออกกำลังกาย มันก็จะกลับมาเสื่อมอีกเหมือนเดิม เราไปดูกันนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักนะครับนะถ้าถ้ามือเปล่าเช่นเต้นแอโรบิกหรือเดินเร็วเนี่ยอันนี้ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับแต่ถ้าท่านมีการถือตุ้มน้ำหนักนะครับหรือมีแรงต้านทานหรือต้องขึ้นลงบันไดนะครับซึ่งต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลกอาจจะใช้เวลาต่อเนื่องแค่ ยี่สิบ นาทีก็จะได้ผลเช่นกันนะครับใช้วิธีผสมผสานนะ ระหว่างการวิ่ง ขึ้นลงบันไดนะครับ ร่วมกับการลุกนั่งเก้าอี้ นะ ทำสลับกันไขว้ไปไขว้มานะสองอย่างนี้ เพื่อมีการลงน้ำหนักที่กระดูกนะฮะของขากับสันหลังของเรา นะ รวมกันแล้วให้ได้ ยี่สิบ นาทีต่อเนื่องนะครับกระดูกขากระดูกสันหลังของท่านจะแข็งแรงนะครับมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น นอกจากการออกกำลังกายแบบแอโรบิกแล้วมีอีกแบบหนึ่งนะครับคือการออกกำลังกายด้วยยางยืดนะครับ ยางยืดสีอ่อนจะมีแรงต้านทานน้อยสีเข้มมีแรงต้านทานมากนะครับออกกำลังกายด้วยยางยืดเนี่ยท่านสามารถใช้แรงหดตัวกลับของยางยืดเนี่ยเป็นตัวบอกนะครับว่าท่านมีแรงต้านทานเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าออกกำลังกายด้วยยางยืดเนี่ย เพิ่มความหนาแน่นกระดูกและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนขาได้อย่างไร ในท่าที่หนึ่งเราเกาะเก้าอี้นะ แล้วก็เหยียบยางยืดที่เป็นวงเอาไว้แล้วก็ซอยเท้าอยู่กับที่ทำสิบครั้งนะครับแล้วพักท่าต่อไปนะครับเอายางยืดคล้องเหนือบริเวณหัวเข่านะครับ นะฮะเกาะเก้าอี้ไว้กางขาเล็กน้อยในท่ากางขาให้ค่อยๆย่อเข่าลง นะ แล้วขึ้นขายังกางอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะครับทำทั้งหมดสิบครั้ง ท่าต่อไปนะครับในท่ายืนตรงนะเอายางยืดเนี่ย รัดไว้ที่ใต้หัวเข่านะครับเกาะเก้าอี้นะครับแล้วกางขาข้างหนึ่งออกไปในขณะที่ทรงตัวด้วยขาข้างหนึ่งทำสลับข้างครับ ข้างละสิบครั้งนะฮะสลับกัน นะครับ ท่าต่อไป นะฮะเหยียบยางยืดนะครับปลายหนึ่งอีกปลายหนึ่งเนี่ยประสานไว้ที่มือนะครับแล้วยกขึ้นบิดตัวด้านตรงข้าม ทำซ้ำ ข้างละสิบครั้ง นะครับ ท่าต่อไป ยืนเหยียบยางยืดนะครับ แล้วก็มือข้างเดียวกันจับยางยืดไว้กางแขนออกด้านข้างครับ อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะครับท่าต่อไปนะครับ จับยางยืดด้วยสองมือยกแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับ ยืดไปด้านข้างทีละข้างสลับกันก็จะเกิดประโยชน์กับกล้ามเนื้อสะบักนะครับ ผู้ที่กระดูกสันหลังบาง นะครับ ไม่ควรออกกำลังกายในประเภทที่มีการบิดเร็วๆหรือมีการวิ่งขึ้นลงฟุตบาทมีแรงเหวี่ยงไปข้างเดียว ทันทีทันใดในกีฬาบางประเภทเช่นกอล์ฟโบว์ลิ่งนะครับหรือว่าเทนนิสเวลาที่เราเล่นโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์นะครับหรือมีการบิดตัวเวลาซิทอัพต่างๆมีการหมุนตัวไม่ควรทำครับ สรุปนะครับท่านที่มีภาวะกระดูกพรุน นะซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยท่านต้องออกกำลังกายต่อเนื่องไปตลอดนะครับสามวันต่อสัปดาห์ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เป็นการออกกำลังกายที่มีการกระแทกนะฮะตามความยาวของกระดูกเพื่อสร้างความหนาแน่นของกระดูกของท่านนะครับ เป็นภาวะที่ท่านต้องดูแลตัวเองไปตลอดนะครับเพื่อความหนาแน่นของกระดูกเพื่อลดความเสี่ยงในการล้มและเพื่อความปลอดภัยของท่าน พบกันใหม่ตอนหน้านะครับในเนื้อหาสาระ ที่จำเป็นสำหรับผู้สูงวัยครับสวัสดีครับ